นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชนโพสต์ข้อความโดยระบุว่า ปกป้องผลประโยชน์ชาติกรณีไทยกัมพูชาประเด็นแท้จริงอยู่ที่สัมปทานกรณีพื้นที่อ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกันหรือ โอ ซี เอ ระหว่างไทยกับกัมพูชาขนาด สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรที่กำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในสังคมขณะนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศเพราะเกี่ยวพันอย่างมีนัยสำคัญถึงความพยายามในการนำทรัพยากรปิโตรเลียมจากอ่าวไทยขึ้นมาใช้ประโยชน์เป็นสมบัติชาติที่มีมูลค่ามหาศาลและรัฐบาลไทยได้พยายามดำเนินการเรื่องนี้มาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จผมอยากชี้ชวนพี่น้องประชาชนให้เห็นถึงประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ว่ามีมากกว่าเรื่องเกาะกูดและการปักปันเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาที่เป็นที่สนใจกันอยู่เราเสี่ยงจะเสียอธิปไตยเหนือเกาะกูดจากการเจรจา โอ ซี เอ และการพยายามเดินหน้าโครงการพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมในพื้นที่ โอ ซี เอ หรือไม่ประเด็นนี้กระทรวงการต่างประเทศได้ยืนยันชัดเจนแล้วว่าไทยไม่เคยลงนามใดๆที่มีผลผูกพันยอมรับเส้นแบ่งดินแดนที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์เหนือเกาะกูดและ เอ็ม โอ ยู ปี สองห้าสี่สี่ อันเป็นการจัดทำบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาว่าด้วยพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกัน เป็นเพียงความตกลงกำหนดกรอบและกลไกการเจรจาระหว่างกันและรับทราบการลากเส้นอาณาเขตทางทะเลของแต่ละฝ่ายไทยรับทราบจุดยืนของกัมพูชากัมพูชารับทราบจุดยืนของไทยว่ามีความแตกต่างกันไม่ใช่การที่ไทยยอมรับเส้นอาณาเขตทางทะเลที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์แต่อย่างใดดังนั้นจึงเป็นที่ชัดเจนแล้วทั้งในทางกฎหมายและในทางปฏิบัติว่าเกาะกูดเป็นของไทยและกัมพูชาก็ไม่เคยอ้างหรือมีข้อพิพาทเรื่องเขตแดนของเกาะกูดแต่อย่างใดดังนั้นเกาะกูดไม่มีทางจะเป็นของชาติอื่นแน่นอนแต่เรื่องน่ากังวลที่ยังไม่ได้พูดถึงกันมากนักก็คือการจัดการผลประโยชน์เหนือแหล่งปิโตรเลียมในพื้นที่ โอ ซี เอ อันถือเป็นสมบัติชาติที่มีมูลค่ามหาศาลดังนั้นผมขอตั้งคำถามต่อรัฐบาลถึงแผนการจัดสัมปทานปิโตรเลียมในพื้นที่ โอ ซี เอ ดังนี้ข้อแรกหากไทยกับกัมพูชาเจรจากันเป็นผลสำเร็จจนนำไปสู่การเปิดแหล่งปิโตรเลียมได้สัมปทานเหนือพื้นที่ที่เคยให้แก่บริษัทต่างๆทั้งของไทยและต่างชาติตั้งแต่ปี สองห้ ห้าหนึ่งห้า แต่ถูกแช่แข็งไว้เนื่องจากยังไม่สามารถตกลงเรื่องการอ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันได้จะมีการจัดการอย่างไรจะเปิดประมูลใหม่หรือไม่ข้อที่สองหากมีการเปิดประมูลใหม่รัฐบาลจะจัดการอย่างไรให้เกิดความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายไม่ละเมิดกติการะหว่างประเทศและทำให้ประชาชนเชื่อได้ว่าความพยายามในการเจรจากับกัมพูชาหลายสิบปีที่ผ่านมาเพื่อเปิดแหล่งปิโตรเลียมนี้เป็นไปเพื่อผลประโยชน์แห่งชาติและประชาชนชาวไทยไม่ใช่การเปิดช่องให้กลุ่มทุนใดกลุ่มทุนหนึ่งเข้ามาแสวงหาความมั่งคั่งจากทรัพยากรอันเป็นของคนไทยทั้งประเทศเหมือนกับที่ประชาชนเกิดข้อครหาต่อท่าทีและนโยบายพลังงานของรัฐบาลหลายชุดที่ผ่านมาผมยืนยันว่าพรรคประชาชนสนับสนุนให้มีการใช้พลังงานจากแหล่งปิโตรเลียมในพื้นที่ โอ ซี เอ ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเปลี่ยนผ่านที่โลกจะเข้าสู่ยุคพลังงานสะอาดอย่างสมบูรณ์แต่เราต้องการให้ทรัพยากรอันเป็นสมบัติของประชาชนชาวไทยถูกจัดสรรอย่างโปร่งใสเป็นธรรมเพื่อความมั่งคั่งและความมั่นคงทางพลังงานของประชาชนทั้งชาติปัญหาใหญ่ที่สุดตอนนี้คือประชาชนไทยรู้สึกระแวงแคลงใจต่อเป้าประสงค์ที่แท้จริงของรัฐบาลในการเร่งเจรจาเขตแดนพื้นที่ โอ ซี เอ เพื่อเปิดแหล่งปิโตรเลียมผมเชื่อว่าหากรัฐบาลเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสัมปทานหรือมีการแถลงแนวทางที่ชัดเจนในการบริหารทรัพยากรปิโตรเลียมในพื้นที่ โอ ซี เอ จะช่วยคลายความกังวลและข้อครหาต่างๆที่มีต่อรัฐบาลลงมาได้มากและทำให้การเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนรวมถึงการพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมเดินหน้าไปโดยราบรื่น
Music.